Hello everyone. I am Yada. I am 7 years old. I come from Sisaket, Thailand. I am studying at Ban Siri Huhan School, Grade 1. Listen to me, please. สัญญาณไฟจราจร สีแดงให้รถหยุด สีเหลืองให้รถเตรียมหยุด สีเขียวให้รถไปได้ ทางหนีไฟ แสดงทางออกเมื่อมีเหตุอันตราย ลิฟต์ แสดงจุดที่มีห้องเล็กๆ เคลื่อนที่ด้วยพลังงานไฟฟ้าสำหรับนำคนหรือของขึ้นลง ทางม้าลาย แสดงพื้นที่ให้คนเดินข้ามถนน ไฟฟ้าแรงสูง แสดงเขตที่มีไฟฟ้าแรงสูงและเป็นอันตราย ห้ามเข้า แสดงว่าห้ามเข้า สุขา แสดงห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย ยาอันตราย ยาแผนปัจจุบัน ที่มีอันตรายสูงกว่ายาสามัญประจำบ้าน การใช้ยานี้ต้องการการดูแลจากแพทย์หรือเภสัช ขอโทษค่ะ เภสัชกร สวัสดีค่ะ See you again. บ๊ายบาย.